ก็สวัสดีและยินดีต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ Spaze Boy กันอีกแล้วนะครับ วันนี้ผมจะพาทุกท่านมาพบกับทาคิยะเกนจินะฮะ มีหลายๆคนสงสัยว่าเกนจิเรียนจบแล้วปัจจุบันทำอะไรอยู่ทำอาชีพอะไร เขาต้องได้เป็นนักเลงโตแน่ๆ เขาต้องได้เป็นยากุซ่าแบบที่พ่อเขาเป็น หรือว่า เออหรือว่าเขาจะเป็นหมอกันนะ อืม หรือว่าเขาจะเป็นจอมโจรผู้ยิ่งใหญ่ เออ ผมว่าไม่น่าจะใช่ หรือว่าเขาจะเป็นนักสืบ แต่ก็ไม่น่าจะเป็นไปได้นะฮะอ่าหรือว่าจะเป็นซามูไร เฮ้ย พอ อยากรู้กันแล้วใช่ไหมล่ะ เออ หรือว่าเขาเรียนต่อวะ อืม มาดูกันเถอะครับ อยากรู้ก็ไปดูกันเลย หรือว่ากลับปะกันนะ ครับมาครับ มาดูกันเลยเสียเวลามานานแล้ว <laughs> แอบแซวแอบแซวเฮียชุนแกหน่อยฮะ เล่นหนัง live action เยอะมากนะฮะ มาครับ พอละ เสียเวลามานานแล้วไปดูกันเลยครับผม ฮ่าฮ่าฮ่า
ちょっとたかし、何もしないならそのボサボサ髪なんとかしてきな。明日から学校なんだから。
わかってる。すげえわかってる。お金。
玄関に財布あるから。
はーい。
この転校をきっかけに、この転校をきっかけに、今日から俺は。どうぞ。あ、いや、大丈夫です。
なんだあのうざってえ野郎。
はい、いらっしゃい。どのようにします？よーし、行くぜ。金髪にしてバリバリのパーマかけてください。あ、ん
この顔
はい。
長い。
あ、転校生なんで大丈夫です。違います。今日から
今日から。
そう。これいつの間にか突っ張ってるのかもしれない。これある日突然突っ張ろうと決めて突っ張ることを今日から突っ張る。もう一回言います。今日から突っ
そんなこと知らない。学校のてっぺんだとか言って、またいつも間違えるだけじゃ。絶対、うん。本当にいつもやったことある。
今日から。
ก็อย่างที่ทุกคนเห็นนั่นแหละครับว่าเฮียเกนจิของเรานั้นเป็นช่างตัดผมนะครับ ซึ่งหนังเรื่องที่เฮียแกไปโผล่นั้นก็สร้างมาจากมังงะในตำนานอย่างคู่ซ่าฮาคูณสองนะครับ ปัจจุบันถูกสร้างเป็นซีรีส์ฉบับคนแสดงในปี สองพันสิบแปด นะครับ มีทั้งหมด สิบ ตอน หนึ่งซีซั่นนะครับ และประกาศว่าจะออกมาซีซั่นสองเนี่ยในปี สองพันยี่สิบ ด้วยนะครับ
バカで卑怯な三橋とクソ頑固な伊藤の新たな戦いが幕を開ける。
ヤバそうな学校が引っ越してきたらしいっすよ。盛大に暴れてやるか。
และถ้าใครอยากดูหนังแนวนักเรียนนักเลงแบบตีกันโป้งป้างเนี่ยผมทำไว้ให้นะครับ สนใจก็กดเข้าไปดูกันได้ ก่อนจะไปฝากกดไลค์กด Subscribe นะครับ เพื่อที่จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆ อยากจะเสนอหรืออยากจะขอคลิปอะไรแนวไหนนะ ก็คอมเมนต์พูดคุยกันได้นะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ